ปัจจุบันคุณเป็นทูตแห่งการคืนดี คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 6 มิถุนายน การคืนดีกัน ลูกาบทที่ 12 ข้อ 58 เพราะในขณะที่ท่านกับโจทก์พากันไปหาตุลาการ จงอุตส่าห์หาช่องที่จะปลองดองกับเขา เมื่อยังอยู่ระหว่างทาง เกรงว่าเขาจะฉุดลากท่านเข้าไปถึงตัวผู้พิพากษา และผู้พิพากษาจะมอบท่านไว้กับผู้คุม และผู้คุมจะขังท่านไว้ในคุก อ่านเพิ่มเติม ลูกาบทที่ 12 ข้อ 56 ถึง 59
พระเยซูทรงกล่าวถึงความสัมพันธ์ก่อนที่จะทรงกล่าวเปรียบเทียบถึงการมอบตัวไว้กับผู้พิพากษา และการกล่าวเตือนนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเราควรทำทุกสิ่งที่จะทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 18 อย่างไรก็ตามผลจากความล้มเหลวในการเจรจายุติข้อขัดแย้งนั้นส่งผลมากกว่าการถูกจองจำหรือการลงโทษ ความขัดแย้งสามารถนำไปสู่การถูกจองจำในฝ่ายจิตใจหรือฝ่ายวิญญาณ ในพระธรรมยากอบบทที่ 3 ข้อ 16 กล่าวว่า เพราะว่าที่ไหนมีความริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูง ที่นั่นก็มีความวุ่นวายและการทำชั่วทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้กลายเป็นพันธนาการจองจำหากเราไม่สามารถนำการกลับคืนดีมาสู่ชีวิตได้ พจนานุกรมให้ความหมายของการคืนดีว่าการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างการกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้ง การยุติหรือการแก้ปัญหาความขัดแย้ง กุญแจของการคืนดีคือการจัดการความขัดแย้งอย่างมีประสิทธิภาพต่อการเป็นศัตรูกัน การมุ่งร้าย ความเกลียดชัง ความเป็นปรปักษ์ ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งนั้น มีมุมมองหลายอย่างเรื่องการคืนดีกัน ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ ตัวอย่างเช่นหากเราโต้แย้งกับบุคคลหนึ่งโดยคำพูดที่รุนแรง เราสามารถขอโทษเขา หากเรายืมเงินผู้อื่นไป เราสามารถจ่ายคืนหนี้เหล่านั้น หากเราทำบางสิ่งบางอย่างของผู้อื่นเสียหาย เราก็ชดใช้ให้กับเขา ในกรณีต่างๆนั้น การคืนดีขึ้นอยู่กับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพที่สาเหตุของความขัดแย้งนั้น ความขัดแย้งระหว่างพระเจ้าและคุณคือความบาปพระองค์ทรงริเริ่มที่จะทำลายกำแพงขวางกั้นนี้ผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ และการนำการคืนดีให้คุณกลับมาเป็นสหายของพระองค์อีกครั้ง คุณได้รับการคืนดีมาสู่พระเจ้าผ่านทางการวายพระชนม์ของพระเยซูคริสต์และการไถ่บาป ปัจจุบันคุณจึงเป็นทูตแห่งการคืนดี ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ8วันนี้คุณได้รับการเจิมจากพระเจ้า เพื่อนำการคืนดีไปสู่ผู้คนที่คุณเคยมีปัญหาความขัดแย้งด้วย และนำการคืนดีไปสู่ผู้อื่น เพื่อให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าอีกครั้ง ผ่านทางพระเยซูคริสต์
เราได้รับการคืนดีมาสู่พระเจ้าผ่านทางการวายพระชนของพระเยซูคริสต์และวันนี้เราจึงเป็นทูตแห่งการคืนดี นำคนกลับมาคืนดีกับพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกดำเนินชีวิตให้ห่างไกลกับความขัดแย้งโปรดช่วยให้ลูกมีสติปัญญาในการนำการคืนดีและสันติภาพมาสู่ที่ที่ลูกอยู่ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน